สวัสดีครับ วันนี้ก็ตามสัญญานะจ๊ะ เราจะมาพูดถึงเรื่องของเทคนิคนะครับ หลังจากที่เราได้สอน ซี เอฟ โอ พี นะครับ สอนคอร์ส แนะนำการทำคอร์สเสร็จแล้ว เออสอน เอฟ ทู แอล ทั้งหมดแล้ว สอน โอ แอล แล้ว สอน พี แอล แอล แล้ว ซึ่งเราก็ยังคงจำกันได้ไม่หมดนะครับ แต่ก็จะสอนเทคนิคไว้ก่อนเลยว่าเล่นยังไงให้ไวนะครับ จริงๆแล้วเนี่ยมันก็มีหลายๆปัจจัยนะครับ นะครับ มีหลายๆปัจจัยว่าเล่นยังไงให้ไวนะครับ ในคลิปนี้เทคนิคต่างๆ ทิปทริคนะ อย่างแรกเลยเนี่ย คุณจะต้องตัดเล็บก่อนนะ เล็บคุณไม่ควรที่จะยาวจนเกินไปนะครับ เพราะว่าถ้าคุณเล่นอย่างจริงๆจังๆเนี่ย มันต้องมีอะไรที่แบบสมดุลกับกันหน่อยนะ คุณไม่ควรจะไว้เล็บยาวจนเกินไป เพราะว่าถ้าคุณมีสติกเกอร์นะ รูบิกที่เป็นสติกเกอร์เนี่ย มันก็จะขาดได้ แล้วก็เวลาที่คุณเนี่ย เอ่อ ปัดเนี่ย เล็บคุณอาจจะไปติดแทนนะครับ เพราะปัดได้น้อยลงอะไรอย่างนี้ มันได้เต็มที่นะครับ มันก็มีส่วนนะครับ ต่อไปเนี่ย รูบิกก็มีส่วนนะครับ ความถนัดของคนเราไม่เหมือนกัน บางคนนี่ชอบหลวมๆ บางคนชอบแน่นๆนะครับ คุณต้องหาตัวเองให้เจอก่อนนะครับ ไม่จำเป็นต้องซื้อรูบิกเพิ่มนะครับ แต่ว่าไปดูเทคนิคการปรับรูบิกนะครับ วิธีการปรับจูนนะครับ setup ต่างๆ วิธีการหล่อลื่นนะครับ รูบิกคุณก็จะดีขึ้น หรือเปล่า ดีขึ้นดิ นะ นั่นแหละครับ คุณควรจะเล่น บางคนชอบแน่นๆ บางคนชอบหลวมๆ มีผลต่อการเล่นนะครับ อย่างที่สองผ่านไปนะครับ นี่ก็เป็นทริปทริคของเรา เอ่อ รูบิกจริงๆเนี่ย ควรคำนึงถึงไอ้นี่ด้วยนะครับ ขนาดว่าเล็กกว่าใหญ่กว่า คุณถนัดยังไงนะครับ มีผลคุณมือเล็กคุณจะเล่นลูกใหญ่ไหมเอาถ้าผมมือเล็กผมเล่นลูกขนาดนี้ไหมเอาก็ไม่ใช่อ่ะ เออ ผมก็ มันก็ไม่ได้นะครับ มันก็ไม่ถนัด แล้วถ้าเกิดคุณมือใหญ่อ่ะ คุณเล่นลูกเล็ก ก็ได้นะ เออ ก็ได้อ่ะ เออ รูบิกของคุณควรที่จะ ถ้าต้องการให้เร็วมากๆจริงๆเนี่ย คุณภาพก็ต้องสูง แต่ก็ไม่ได้หมายความว่ามันจะดีนะครับ บางลูกมันก็ป๊อปนะครับ อะไรอย่างนี้นะ ก็พูดกับสัพเพเหระไปแล้ว ต่อไปนี่ก็จะพูดเข้าเรื่องกันเลยว่าเล่นนะครับ อย่างแรกเนี่ยทุกคนคงได้ยินเล่นให้ต่อเนื่องนะครับ เล่นให้ต่อเนื่อง เล่นยังไงให้ต่อเนื่อง มันพูดง่ายจริงๆ ผมก็ลองถ่ายคลิปมาแล้วหนึ่งครั้งนะครับ ก่อนที่จะถ่ายคลิปนี้ ซึ่ง มันไม่ต่อเนื่องนะครับ ผมดูแล้วว่าทุกคนคงจะงงกับมัน เพราะฉะนั้นแล้วเนี่ย ผมจะพูดถึง meaning ของมันนะครับว่า เออ มันต้องทำอย่างนี้อย่างนี้นะ ดีกว่านะ อย่างแรกเนี่ยก็คือตัว C ก็คือ cos นะครับ cos เนี่ยผมเคยแนะนำไปแล้ว เพราะฉะนั้นเนี่ย เดี๋ยวเรามา แนะนำอีกรอบก็ได้นะครับ อีกรอบก็ได้ ก็แนะนำอีกรอบก็ได้ครับ cos ที่ดีเนี่ย อย่างแรกคุณต้องคำนึงก่อนนะครับว่า cos ที่ดีเนี่ยไม่ควรเกินแปด แปดครั้งหมุนนะครับ เอ่อ ในรูบิกเนี่ย อย่างเงี้ยสองครั้งเนี้ย ถือว่าเป็นแค่ครั้งเดียวนะครับ ไม่ใช่สองครั้ง นะครับ เอ่อ คอสที่ดีเนี่ย เราควรที่จะ ไม่เกินแปด move พูดก็พูดง่ายครับ ทำสิครับ รออะไร นะ อย่าง อย่างแรกเราต้องจำสีนะครับ เหมือนที่ผมเคยบอกก่อน น้ำเงิน น้ำเงิน แดง เขียวส้ม น้ำเงินแดงเขียวส้ม ถ้าแดงก็แดงเขียวส้มน้ำเงิน อย่างเงี้ย ท่องไป เขียวส้ม น้ำเงิน แดง ส้ม น้ำเงิน แดง เขียว อะไรอย่างงี้ ส้มตรงข้ามกับแดง น้ำเงินตรงข้ามกับนี่ น้ำเงินตรงข้ามกับเขียว เออ เออ ส้มเนี่ยอยู่ทางด้าน ขวาของ น้ำเงิน อะไรอย่างงี้นะครับ อ่ะ ต่อไปเนี่ยมันเป็นวิธีการหมุนนะครับ เราก็ไม่ต้องไปคำนึงแล้วว่าคอสมันตรงไหม จำเป็นต้องตรงไหมนะครับ ไม่จำเป็นต้อง เฮ้ย มันต้องตรงก่อนเว้ย ตรงนี้ถึงจะหมุนลงได้ ต่อไปเราไม่จำเป็นนะครับ เราก็จำแล้ว ตอนนี้น้ำเงินเนี่ย น้ำเงินแดงเขียวอะไรอย่างงี้ อ่ะ น้ำเงินครับ อันนี้ต่อไปเนี่ยมีขาวน้ำเงินเห็นไหมครับ ขาวน้ำเงิน ต่อไปเนี่ย ขาวแดงก็ใส่ได้เลยเห็นไหมครับ แดงมันก็ แดงก็ถัดกันจากน้ำเงิน แดงถัดจากน้ำเงิน เห็นไหมครับ ต่อไปนี่ก็เขียวครับ เขียวน้ำเงินแดงครับ น้ำเงินแดงเขียว เขียวเนี่ย เออนี่ก็ขึ้นได้เลย แต่ตัวนี้มันตรงกับส้มแล้ว เพราะฉะนั้นเนี่ยเราหมุนตัวอื่นให้ตรงก่อน เห็นไหมครับ หมุนให้ตรง เสร็จแล้วก็หมุนลง แค่นี้เองครับ เอาใหม่ คอส เราไม่จำเป็นต้องพึ่งแล้วครับ อันนี้มันตรงแล้ว อ่ะ เราก็ใส่ครับ ต่อไปเนี่ยเราบอกว่า เอ่อ น้ำเงินแล้วแดงใช่ไหมครับ เพราะฉะนั้นเนี่ย ต่อไปเขียว แต่เขียวมันอยู่ห่าง ถามว่าขึ้นได้ไหม มันก็ได้ แต่ผมว่าหมุนนี่มาหาดีกว่า ทางด้านซ้ายเนี่ย ขึ้นมานะครับ เราก็ใส่มานี่ เนี่ย แค่นี้เอง เอา ทำไมไม่สอนต่อ เอา เอาใหม่ เอาใหม่ อ่ะ เอาใหม่ เอาใหม่นะครับ เอาใหม่ เอาใหม่ เราไม่พูดเรื่อง cross กันนะครับ เพราะว่า cross เนี่ยผมบอกว่า tip trick ของมันก็คือ การจำสีให้ได้ ถ้าคุณจำสีได้ คุณไม่ต้องมอง center คุณไม่ต้องมอง center คุณก็สามารถที่จะสร้าง cross ขึ้นมาได้นะครับ แค่นั้นเองนะครับ เอ่อ ต่อไปเนี่ยมันก็คือการทำ F to L F to L ต้องมีความต่อเนื่องนะครับ ต่อเนื่องยังไง เดี๋ยวเราทำ cross กันก่อน รอบนี้ผมจะ เอ่อ ไม่นั่นแล้วนะ วิธีการเนี่ย ถ้าเราเจอคู่เนี่ย ให้เรายัดใส่ก่อนเลย นะครับ น้ำเงินส้มเนี่ย ให้เรายัดใส่ก่อน อย่างเงี้ยครับ เป็น finger trick เนี่ย เออ ลืมบอก ถ้าเราทำเจ็ดด้านหนึ่งเนี่ย ควรที่จะทำไม่ด้านซ้ายของมันเนี่ย ไม่ด้านซ้ายของมันก็ควรทำด้านขวาของมันนะครับ ไม่ควรที่จะทำอีกด้านหนึ่ง อันนี้เป็นเทคนิคส่วนบุคคลนะครับ ไม่ได้ ไม่รู้ว่าทุกคนอาจจะไม่ถนัดอะ แต่ว่าผมถนัดนี้ อย่างนี้ finger trick คุณควรหมุน finger trick ให้เร็วนะครับ อย่างเงี้ยครับ เนี่ย คุณควรจะหมุนให้เร็วนะครับ อ่า เพราะฉะนั้นเนี่ยคุณจะทำตัวนี้ คุณต้องทำ finger trick finger trick เนี่ยคุณจะจำได้อยู่แล้ว แต่คุณมองตัวอื่นเลยครับ เนี่ย ขาว แดง ทำ finger trick ครับ ขาวแดงคุณมาอยู่กับตรงกันแล้วไหมครับ ไอ้ตัวนี้ก็เสร็จไปแล้วนะ finger trick เมื่อกี้นะ คุณก็มาทำตัวนี้ครับ โดยการลงครับ แล้วก็ซ้าย ขึ้นสองครั้งครับ นี่ครับ ตัวนี้ขาว ขาวเขียวนี่ เขียวส้ม ขาวเขียวส้มอยู่นี่ คุณลงใช่ไหม คุณลงอีกครั้งเลย ปึ๊บ แล้วคุณก็มาเก็บครับ แค่นี้เอง อ่า พอ พอ พอนะครับ ต่อไปเนี่ย คุณควรที่จะฝึก เอฟ ทู แอล ที่แบบ มันคือหลักการของคุณละ มันคือแบบความเข้าใจของคุณ คุณจะประยุกต์ยังไง ผมขอกินน้ำแป๊บ โอเค กลับมาต่อครับ ต่อไปเนี่ยทำคอร์สก่อนดีกว่า อ้าว ชิบหายแล้ว อันนี้คอร์สทำไงเนี่ย อ่ะ เสร็จละ เอ่อ ต่อไปเนี่ย เราก็จะมีปัญหาเรื่องของ เนี่ยคู่นี้นะครับ อยู่ข้างล่างกับข้างบน วิธีการก็คือ ถามว่าจำเป็นต้องทำอย่างนี้ไหม ไม่จำเป็นครับ ถ้าอยู่ด้านนี้ หมุนลงก็ได้ครับ แล้วก็หมุนขวา เห็นไหมครับ มันก็จะมาละ แล้วก็หมุนหมุนมาครับ แล้วเก็บจากด้านหลัง ปกติเราจะเก็บจากด้านหน้าอย่างนี้ใช่ไหมครับ มันช้าครับ เพราะฉะนั้นเทคนิคเนี่ยของมันก็คือการเก็บจากด้านหลังคือลงขวาขึ้น อันนี้มันตรงได้ไหมครับ ผมบอกว่าไม่ทำสีด้านนี้ด้านซ้ายของมันก็ต้องทำสีด้านขวาของมัน ตัวนี้ง่ายกว่าครับ ก็คือขึ้นสองครั้งลงแล้วก็ซ้ายเก็บเก็บปกตินะครับ ต่อไปก็คือคุณควรจะทำตัวนี้ก่อนครับ ตัวที่ติดเลยนี่คือมันตัวนี้กับตัวนี้นี่ คือตัวนี้ตัวนี้นะครับ ก็คือ เออเมื่อกี้ขอโทษครับ ที่มันออกมาด้านข้างพอดีผมนั่งไม่ตรง ผมใช้กล้องโทรศัพท์ถ่ายเอาจริงๆอะนะ แต่ก็ถ่ายได้นะ ถ่ายได้ ไม่มีตังค์นะ ใครเป็นสปอนเซอร์ก็ได้นะครับ ขอบคุณมากๆล่วงหน้าเลย เออ นี่ครับ ตัวนี้กับตัวนี้ ที่การก็คือขึ้นซ้ายลง เราก็หมุนมาครับ เก็บปกติ แต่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 นะครับ อันเนี้ยมันเห็นนี้ด้วย เห็นไหมครับ ถ้าคุณหมุนลงเนี่ย เห็นนะครับ เป็นไง มันก็ได้เห็นไหมครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยคุณควรที่จะทำตัวนี้ก่อนก็ได้ หรือจะเก็บนี้ก็ได้ แต่คุณก็ต้องมาทำตัวนี้อีกอะต้องหมุนทางนู้นอีก ผมว่ามันเสียเวลา คุณด้านนี้แล้วค่อยมาเก็บตัวนี้ก็ได้ ก็คือ ขึ้นซ้ายลง แล้วเก็บไปด้านหลังนะครับ เก็บตัวนี้จากด้านหลัง ลง ขวา ขึ้นสองครั้งครับ แค่นี้เองนะครับ คุณต้องต่อเนื่องจริงๆ วิธีการต่อเนื่องอ่ะ คุณต้องมองล่วงหน้านะครับ เหตุการณ์ล่วงหน้า เอาอันนี้ก่อนดีกว่า เดี๋ยวจะไปไม่รอด ทำคอร์สเสร็จแล้ว ต่อไปทำนี่คู่นี้นะครับ คู่นี้กับนี่นะครับ ส้มกับ ส้มกับเขียว ก็คือลง ขึ้น แล้วก็หมุนกับนิดนึง แล้วทำคู่ด้านนี้นะครับ เพราะว่าไม่ทำด้านซ้ายทำด้านขวา ซึ่งอันนี้อยู่ด้านล่าง ผมจะเก็บไปทำอันสุดท้ายนะครับ ตัวนี้กับตัวนี้นะครับ หมุนมาทีนึง ทีนี้ก็ ผมชอบเก็บจากด้านหลังนะ เห็นไหมครับ เนี่ยครับ แล้วก็ลงซ้าย ทีเนี้ยตัวนี้มันต้องเอาขึ้นแล้ว เราก็ขึ้นสองครั้งเลยครับ ตอนนี้ก็เป็น finger trick ครับ เนี่ย คุณต้องไปฝึก โอ แอล ที่ เอ้ย เอฟ แอล ที่ผมสอนอะให้คล่อง แล้วเข้าใจนะครับ คุณก็จะหมุนตัวเมื่อกี้ได้ หมุนยังไงวะ เดี๋ยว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 นี่ อย่างนี้เมื่อกี้ใช่ไหมครับ คุณหมุนขึ้นมาแล้วก็ เดี๋ยว สับมันไปเลยนะ อ่ะ เออ ในส่วนของ โอ แอล และ พี แอล แอล นะครับ ส่วนของ โอ แอล และ พี แอล เนี่ย มันคือสิ่งที่เราเนี่ยควรที่จะ มีการประยุกต์และปรับเข้าหาตัวเองนะครับ ว่าเราเนี่ยหมุนด้านไหนถนัดกว่ากัน บางคนถนัดมือซ้าย บางคนถนัดมือขวา นะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยเราควรจะปรับนะครับ เราควรจะปรับนะครับ นี่ผมยังไม่พูดถึงเรื่อง finger trick นะครับ ซึ่งเป็นทริคอีกอย่างหนึ่ง นะครับ เราจะสอนกันแค่ตรงนี้ก่อน เดี๋ยว แล้วสักพักหนึ่งอีกสักพักหนึ่งอีกแป๊บหนึ่งก็จะสอนในเรื่องของ finger trick นะครับ ว่าคุณควรจะดีดนิ้วนี้ยังไงยังไง นะครับ วิธีการนี่คืออย่างอันนี้ผมทำคอร์ส เอฟ แอล ผมไม่สอนแล้วนะ คุณต้องไปกอดูว่าผมทำยังไงนะครับ ว่า ผมเล่นยังไง ถึงได้ อ่ะ ต่อไปเนี่ยมันควรจะมีเอ่อ เอฟ ทู แอล ที่แบบเป็น Advanced ซึ่งผมอาจจะสอนนะ ผมอาจจะสอน ซึ่งอาจจะสอนใน เพราะมีคนเนี่ย request มาแล้ว ผมก็ สอน Advanced เอฟ ทู แอล ได้ไหมครับ ได้ อ่ะ Advanced เอฟ ทู แอล คืออะไรอย่างตัวเนี้ย ปกติก็ทำอย่างนี้ถูกไหม เรามาเก็บ ซึ่งมันค่อนข้างช้าครับ วิธีการก็คือหมุนด้านนี้ครับ แล้วก็ลง หน้าตามขึ้น แล้วก็เก็บเลย นี่เห็นไหม ต่อไปครับ ตัวต่อไปก็คือตัวนี้ครับ ก็คือ น้ำเงินส้ม ไม่ทำด้านแดงก็ทำด้านส้ม แค่นั้นเอง อย่าไปทำด้านเขียว ก็คือขึ้น ตัวต่อไปเนี่ยเรามองแล้วว่าเห็นตัวนี้กับตัวนี้เห็นไหมครับพอหมุนมาแล้วก็ลง เออ แล้วผมจะสอน F ไอ เอฟ ทู แอล ทำไมนี่ สอน โอ แอล เลยครับ โอ แอล เนี่ยที่ผมสอนไปเนี่ย คุณควรจะไปฝึกทุกอันให้คล่อง นะครับ คุณที่จำได้แล้วหมุนมันบ่อยๆนะครับ ทบทวนมันบ่อยๆ พอเราเห็นตาเราเห็นปุ๊บมือมันจำ เราก็จะจำ อย่างตัวนี้ คุณก็ต้องหมุนให้คล่อง เจออันนี้ก็หมุนต่อเลยครับ พี แอล แค่นี้เอง คุณต้องสับให้เร็วที่สุดนะ แล้วก็ไม่ติดขัด มันก็จะเร็ว เออ อันนี้ผม ผมควรที่จะ อ้าว อ้าว ไอตัวหนึ่งอ่ะ อ๋อ ลืม นะครับ นี่ ไอตัว L คู่นี้ก่อนผม อันนี้มันเป็นกรณีที่สุดวิสัยจริงๆ นะ แค่นี้เอง เห็นเงี้ย คุณก็สับไปดิ อุ้ย ผิดผิด แค่นี้ครับ เหมือนผมเล่นให้ดูเลยไหม เออ เดี๋ยวเดี๋ยวเอาใหม่เอาใหม่ มันดูผมเล่นให้ดูไป เดี๋ยวจะสอนอีกนะว่า finger trick ทำยังไง อย่าเพิ่งกดปิดนะ ดูให้จบ เดี๋ยวมีกิจกรรมอะไร เดี๋ยวบอกอีก ดูให้จบนะครับ คลิปนี้ ผมโกหก จริงๆอ่ะ อ่ะ เดี๋ยวทำคอร์สก่อน โอ้ตัวแรกเนี่ยตัวนี้ครับ ตัวที่สองอยู่นี่ เห็นไหมครับ นี่ ตัวที่สามครับ หมุนจากด้านหลังคือ คุณต้องพยายามอย่าเปลี่ยนลูกบ่อยครับ ต่อไปเนี่ย เอ่อ โอ แอล เนี่ย คุณต้องหมุนให้มันถนัดที่สุดอะ เอ่อ พี แอล ตัวนี้ผมสอนไงวะ เออผมหมุนของผมนี้ก่อน เนี่ยคือ พี แอล กับ โอ แอล เนี่ยควรที่จะต่อเนื่องนะครับ เอาจริงๆอะ ทุกสิ่งทุกอย่างต้องต่อเนื่องกันหมดนะครับ นี่อย่างตัวนี้ ตัวนี้ก็เห็นแล้ว ตัวนี้ทำไงวะเนี่ย เป็นจุดนี้ก็จะต้องต่อเนื่องนะครับ จริงๆจุดจะได้ไม่หมุนอย่างนี้ได้นะ อ้าวไม่ได้เว้ย นี่ก็คือต้องต่อเนื่อง พี แอล เราต้องมองให้เร็วนะครับว่ามันคือตัวไหน ครับ ถ้าคุณเล่นบ่อยๆ คุณก็จะเห็นมันเอง นะครับ โอ แอล พี แอล ไม่มีอะไรมาก หมุนให้ไวก็พอครับ อ่า ก็จบไปนะครับสำหรับการเล่นเทคนิคการเล่นนะครับ เอส ทู แอล นี่จะเป็นสิ่งที่ยุ่งยากที่สุดนะครับ คุณควรที่จะฝึกมันบ่อยๆนะครับ ตรงนี้มันลดเวลาจริงๆ Finger Trick สำคัญ การที่คุณลดระยะการหมุนลูกสำคัญนะครับ ผมไม่รู้จะสื่อมันยังไงอ่ะ เอาจริงๆอ่ะ ผมตั้งใจแล้วนะ แต่ผมก็ทำได้แค่นี้ นะครับ อันนี้มันฟรีมาคอร์สหนึ่งเราเรียก X course นะ อย่างตัวเนี้ยผมทำงี้เลย เนี่ย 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 เนี่ยคู่นี้นะครับ แล้วก็เห็นนี้ อันนี้ อันนี้กับอันนี้ปกติต้องหมุนด้านนี้ เราก็พยายามลดก็คือหมุนจากด้านนี้เลย ต้องฝึกครับ นะครับ โอเค ก็ต่อไป finger trick ครับ ดีดตรงกลางดีดยังไงนะครับ เล่นยังไงให้ไวนะครับ คลิปนี้ ดีดตรงกลางเนี่ยควรที่จะใช้สองนิ้วก็คือ การปัดเนี่ย ปัดนิ้วนางขึ้นแล้วก็นิ้วกลางตาม อ่า ฝึกอันนี้ นิ้วชี้และนิ้วกลางหมุนยังไง มันคือการหมุนสองครั้งนี้ครับ นิ้วชี้และนิ้วกลางตามนะครับ อ่า ต่อไปนิ้วโป้งครับ finger trick นิ้วโป้ง คือการหมุนนี้ครับ เนี่ย สมมุติว่าผมหมุนสูตร J เห็นไหมครับ เห็นไหม อันนี้ก็ถือว่าเป็น finger trick คุณก็ต้องมาประยุกต์แล้วก็จัดแจงนะครับ หมุน finger trick ปกติ R U R เนี่ย หมุนนี้ ขึ้นซ้ายลงขวา ขึ้นซ้ายลงขวาเนี่ย ตามที่สอนเคยสอนไปแล้วอ่ะ อย่างตัวเนี้ยคุณก็ฝึกแค่เนี้ย ฝึกบ่อยๆครับ นิ้วคุณก็จะคล่องขึ้น หรือคุณอาจจะฝึกงี้ นิ้วชี้ด้านซ้าย finger trick ของมันก็คือนี่ครับ การดัน ยกตัวอย่างเช่น อ้าวอันนี้ผม นี่แล้วก็เห็นนะครับ ผมใช้การดัน ดูนิ้วผมดีๆนะ ผมใช้การดันจริง หรืออาจจะเป็นสมมติว่าสูตรปลาผมอาจจะหมุนงี้แหละครับ ใช้นิ้วนางช่วย อ่ะอย่างนี้ก็ได้ นิ้วโป้งช่วยอะไรอย่างนี้ finger trick เนี่ยก็ ควรที่จะเป็น part อีก part หนึ่งไหม ไม่จำเป็นหรอกเนาะ finger trick เพราะว่า ทุกคนน่ะ ผมบอกเลยว่าการเล่นรูบิกให้ไวนะครับ นี่สาระละสาระ คนเราเนี่ยเล่นไปใช่ไหมครับ มันก็จะเห็นความบกพร่องของตัวเอง หลังจากนั้นคุณควรจะพัฒนาความบกพร่องของมัน สมมติว่าคุณไม่ถนัดมือซ้าย คุณก็ไปฝึกมือซ้ายบ่อยๆ อ่ะ ถ้าคุณเห็นความบกพร่องคือคุณหมุนสูตรนี้ไม่ได้ ไม่คล่อง คุณก็ฝึกมันบ่อยๆ จุดบกพร่องของคุณก็จะหายไป และมันก็จะเห็นจุดบกพร่องเพิ่มเติมมาเรื่อยๆ เห็นขึ้นมาเรื่อยๆ คุณก็แก้ไขไปเรื่อยๆ เวลาของคุณก็จะลดลงไปเรื่อยๆ นี่คือ สิ่งที่ cuber หรือนักรูบิกเนี่ยควรที่จะมี นะครับ ตอนแรกผมว่าผมจะไม่ขำนะ ผมเห็นแมวพอดีขำเลย เออ ก็เนี่ยครับ เน้นก็มีประมาณนี้นะครับ ที่ผมสามารถที่จะถ่ายทอดได้ สำหรับใครที่ไม่เข้าใจเนี่ย ก็ ก็ ถามผมใน Facebook ก็ได้ แต่ช่วงนี้ผมไม่ค่อยได้เปิดเลย ผมขอโทษนะ ไม่ได้ตอบใคร ขอโทษ มีคนมาถามเยอะมาก มีคนบางคนถ่ายคลิปมาให้ดูว่าผมก็รู้สึกดีใจ ถ่ายคลิปไว้ผมศึกษาด้วยนะ ให้ดู ผมก็โอเค ทุกคนมีความพยายามดีใจ ตอนนี้ก็น่าจะ หนึ่งพัน Subscribe แล้ว ก็ถามว่ามีรูบิกแจกไหม คำตอบก็คือว่ามันจะมีช่วง เอ่อ เดี๋ยว เอ่อ ช่วงมีนาครับ มีนาจะเป็นวันช่วงวันเกิดผม ซึ่งผมคิดว่าผมอาจจะมีรูบิกมาแจกนะครับ อ๋อ ตอนนี้ก็มีคอมเมนต์มานะ ขอบคุณมากๆเลยครับ ที่นำความรู้มาบอกต่อ ขอบคุณมากๆเช่นกันครับ ผู้ติดตาม หนึ่งพัน คนครับตอนนี้ โอ้ แปดแสน โอ้ ผมก็รู้สึกดีใจนะครับ ถึงจะมีคน dislike บ้างอะไรบ้าง ก็โอเคครับ ขอบคุณทุกกำลังใจนะครับ ของใครที่ผมไม่ได้ตอบ ผมก็ต้องขอโทษด้วย นะครับ แล้วกิจกรรมไว้เจอกันในช่วงมีนาคม ซึ่งผมบอกเลยว่า เป็นรูบิกที่ <laughs> ไม่รู้ว่า <laughs> ยังไม่รู้เหมือนกัน คือผมว่าสั่งของมาแล้ว สั่งของมาจากจีนตอนนี้ ไม่จีนหรือฮ่องกง นะครับ ฝากเพื่อนสั่ง แต่ยังไม่ได้สั่งหรอกนะ ถ้าสั่งวันนี้แหละ คิดว่า เอามาแจก น่าจะเป็นของราคาไม่แพงนะครับ ผมก็ไม่ค่อยมีเงิน ไม่มีสปอนเซอร์นะครับ ใครจะเป็นสปอนเซอร์ก็ได้ นะ ก็ นั่นแหละครับ เอาไปแจก อาจจะเป็นรูบิกสำหรับผู้เริ่มต้นนะครับ ราคาอาจจะไม่แพงมาก แต่ก็ แต่ก็บอกเลยว่าผมจะเป็นคนปรับให้เอง ซึ่งจะดีไหมไม่ดีก็ด่าได้ <laughs> แต่อย่าแรงนะครับ ก็ตามนั้นแหละครับในคลิปนี้นะครับ เทคนิคการเล่นทริปทริคต่างๆเนี่ย เทคนิคการเล่นรูบิกยังไงให้ไวขึ้นนะครับ หลังจากฝึก ซี เอฟ โอ พี ในคลิปนี้ ก็ หมดลงเพียงเท่านี้นะครับ แล้วก็คลิปต่อไปเนี่ยมันจะเกี่ยวกับ Advanced ขึ้นนะครับ เป็น สี่คูณสี่ ดีไหมอ๋อไม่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 ผมมีคลิปพิเศษก่อน ผมมีคลิปพิเศษ ซึ่งเป็นคลิปสอนเอ่อ Mirror Box นะครับสำหรับใครที่ยังเล่นไม่เป็น Mirror Box คืออะไร คือผมได้รูบิกลูกนี้มา แล้วก็เดี๋ยวมาพูดกันดีกว่า มีลูกนี้ก็ ฝึกครับ พยายามที่จะฝึกอยู่ ยังไม่ฝึกหรอก ยังไม่เล่นเลยด้วย <laughs> นะ ก็เดี๋ยวไว้เจอกันในคลิปหน้าๆครับ แล้วก็ request ได้นะ อยากให้ผมทำอะไร Square One นะครับ ไว้ก่อนนะครับ ผมขอผมได้ รูบิก เจ้า X-Man Design ครับ Square One เมื่อไหร่ผมสอนมันนั่นแหละ ซึ่ง beginner ก่อนนะครับ เพราะสูตรทั้งหมดผมจำไม่ได้สักสูตรครับ โอเค ไว้เจอกันครับ สวัสดีครับ